True Academy Fantasia Reality Show 24 ชั่วโมง กับปฏิบัติการค้นหาสุดยอดนักล่าฝันคนที่ 9 ของประเทศไทย
ผู้ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดและต้องออกจากการแข่งขันในคืนนี้คือ V6 ครับ K
มันโล่งอะครับ เราเต็มที่กับทุก ๆ อย่างละและเคก็เคยบอกไว้ในบ้านตั้งแต่ แรกๆเลยครับว่าถ้ามันเป็นของเรายังไงมันก็คือของเราแต่ถ้าวันนี้มันไม่ใช่ก็แค่ทำใจยอมรับมันก็แค่นั้นครับ
10 สัปดาห์ของการแข่งขัน สู่ 5 นักล่าฝัน ขวัญใจมหาชน โซ่ แคท ไบรท์ เนส และไอซ์ กับโจทย์สุดท้าทาย ในละครเพลง กองมันฮา ละครเพลง comedy เรื่องราวของกองถ่ายหนังที่เบื้องหลังวุ่นวายซะไม่ไหวจะเคลียร์ ผ่านการเขียนบทและกำกับโดยทีม Acting Trainer แห่งบ้าน True af9 นำโดย ครูเงาะรสสุคน ที่งานนี้รับประกันความมันและฮาเต็มที่กับ 5 ตัวละครหลักที่รับบทโดย 5 นักล่าฝัน
สัปดาห์นี้หลักๆก็คือทั้งเขียนบทแล้วก็กำกับค่ะ แต่ว่าไม่ได้เขียนคนเดียวนะคะ เขียนบทก็คือเขียนทั้งทีมมีโต้งมาช่วยด้วย น้องเบลมาช่วย แล้วก็มีครูซอยอีกท่านหนึ่งช่วยลง dialogue ให้อย่างเงี้ยค่ะ คือโซ่ครูทุกคนจะแบบไว้ใจเรื่องการแสดงเขาอะค่ะ
โอ้ย ไม่อากาศร้อนอย่างนี้นะ
แคทเนี่ยคือชอบน้องมากหนึ่งอย่างคือน้องเป็นเด็กพยายาม
หน้านี้น้องแคทเล่นหน้านี้ฮาแตกเลย
ไบรท์เนี่ยตอนนี้ยัง drop อยู่เบาๆ ตัวนี้มันต้องมีความเป็นพระเอกขึ้นมา
WhatsApp เหรอครับ WhatsApp ไม่มีนะครับผม
ไม่มีเอ้ยเถียงคำไม่ตกฟอก
บ้าครับ
เนสนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยค่ะ จังหวะเป๊ะมากนะคะ เกิดมาเพื่อที่จะเล่น comedy จริงๆ
แล้วเนสก็ทำหน้ารอจูบ จูบไปอีก
ไอซ์อยู่ใน character ดี แต่ว่าบางทีเขาจะ drop ไปก็ต้องมาดึง energy เขาขึ้นแต่ไม่น่ายากค่ะไอซ์เข้าใจการแสดงดี
นี่กล้าว่าคุณแม่ฉันเป็นเมียน้อย หนังหน้าแย่ ไม่มีปัญญาหาผัว ชอบแย่งของชาวบ้านสันดานเสียงั้นเหรอ
วิธีการร้องเพลงละครเวทีเนี่ยกับร้องเพลงปกติธรรมดาเนี่ยมันจะมีวิธีการเล่าเรื่องมันจะต้องต่างกันนิดนึงคือเวลาเราร้องปกติเราแค่แบบว่าทำให้มันเพราะแต่พอเป็นเรื่องราวของละครมันมีที่มาที่ไปมากกว่าแล้วอาจจะมีการปูเรื่องมาก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นอารมณ์นี้ มันต้องเป็นยังไงมาก่อน
พอเราเล่นจริงๆแล้วคือเราต้องแบบลืมความกังวลทุกอย่างเราเล่นจริงๆอ่ะเล่นนี่คือไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่กับตัวเองนะแต่ว่าเล่นกับคนรอบๆอ่ะแล้วพี่ว่านั่นคือสิ่งที่แบบสนุกที่สุด
ต้องจับตาค่ะ แต่ละคนไม่ธรรมดาเขามีเวลาปล่อยของเหมือนกันต้องเอาใจช่วยเขาเชื่อว่าบนเวทีเนี่ยเขามาเต็มแน่นอนค่ะ
สัปดาห์ที่ 10 กับงานหินของ 5 นักล่าฝันในละครเพลงกองมันฮาที่ต้องฝึกฝนกันอย่างหนักทั้งเหล่าครูและลูกศิษย์
อยากให้ติดตามนะคะ ผลงานละครเวที musical นะคะ กองมันฮาของเด็กๆ AF9 ทั้ง 5 คนนี้แล้วก็ต้องตามดูค่ะ
5 นักแสดงหน้าใหม่กับการทำงานระดับมืออาชีพในเวลาเพียง 5 วัน และในวันนี้ละครเพลงกองมันฮาจะออกมาสนุกมันฮาขนาดไหน และใครจะสามารถก้าวผ่านสัปดาห์นี้เพื่อข้ามไปสู่สัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขัน บนเวที Impact Arena ได้ คุณผู้ชมทั้งประเทศเป็นผู้ตัดสิน